กินนิ่งๆนะเอาโดนแล้วนะ โอ้เหมือนจะมีไซส์เลยนะวิ่งจุดๆโดนแล้วนะโดนแล้วน่าจะเป็นปลานิลแล้วอย่าพาหลุดเฟรมดิอย่าพาหลุดเฟรมอะไรไม่รู้มาแล้วโดนแล้วเอาหลอกอย่างนี้โดนดิโดนดิโดนอะไร กินอย่างนี้มีโอกาสถ้ากินอย่างนี้มีโอกาสน่าจะใช่ โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะ เอาละครับนะก็เดินทางมาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ บรรยากาศหน้าหมายของเราฮะ นี่ครับ สวยๆครับเช้านี้ เดี๋ยวผมก็จะนั่ง แถวๆนี้ฮะเดี๋ยวขอดูอีกสักแป๊บนะครับว่าจะนั่งตรงไหนดี ไปครับนะผมขอจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาและ FC POK Fishing ทุกท่านนะครับ มาเจออีกหนึ่งคลิปครับนะกับ POK Fishing ต้องขออภัยนะและ FC ทุกท่านนะครับ ที่หายจากวงการตกปลาไปนานฮะประมาณทัก 4-5 เดือนครับ ทำอาชีพเสริมครับนะเพราะว่ารายจ่ายไม่พอกับรายรับฮะ <laughs> ก็เลยหันกลับไปทำฟาร์มงัวครับนะ ก็ตอนนี้ฟาร์มเริ่มเข้าที่แล้วครับ ก็พอมีเวลามาทำคลิปตกปลาให้นาได้รับชมกันครับ วันนี้เราก็เดินทางมายังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเนี่ยนะ EP สุดท้ายที่เราทำไว้ฮะตอนนั้นน้ำเยอะครับ ตอนนี้น้ำยุบลงไปเยอะแล้วครับเนี่ยนะ ช่วงที่เรามาคลิปสุดท้ายที่เราหายไปนั่น หน้าฝนครับน้ำเยอะมากครับเต็มตลิ่งครับตอนนี้น้ำยุบลงไปเยอะครับนะ เลยกลับมาอีกครั้งครับนะ ครับสำหรับวันนี้เราจะตกด้วยระยะ 3.0 ครับตกเป็นไม้ตาย1ตะขอครับนะสายเมนก็ 2.0 ครับชิงหน้า 1.5 ครับตะขอ 0.8 ครับ1ตะขอ สำหรับเหยื่อเราก็ตัวเดิมครับนะนี่ฮะ เหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง สรรพคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับบันโจนี่ฮะ นานาสงสัยย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆที่ผมทำไว้ได้เลยครับ คลิปที่มันผ่านมานะครับ ไปครับนะ ไปเข้าเหยื่อแล้วก็เริ่มลงไม้แรกกันเลยครับไปครับเหยื่อตกปลาบันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง มาครับนะพร้อมลุยแล้วครับเหยื่อผสมแล้ว เสร็จระดับน้ำเรียบร้อยครับ ไปครับ ไปเริ่มลงไม้แรกกันเลยครับ ทีแรกว่าจะตกเป็น ไม้ตายหนึ่งตะขอฮะ วัดระดับน้ำแล้วตื้นฮะผมก็เลยใส่เป็นไม้ตายสองตะขอครับนะ เปลี่ยนเป็นสองตะขอครับ น้ำมันไม่ลึกครับน้ำมันตื้นๆฮะ ระยะ30ไอ้ ครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาลุ้นครับวันนี้เราจะมานไหมครับจะมีปลาอะไรมากินเหยื่อเราบ้าง เอาแล้วเอาแล้วปลาเล็กน่าจะกวนนะ ต้องขอเอาไปป้องสมทุนเลยครับนะเพราะว่า เราหันหน้าให้แสงตะวันครับมันย้อนแสงครับ มันไม่กล้องมันไม่โฟกัสเลยครับนะ เดี๋ยวถ้ามันยังไงผมจะถ่ายอาการทุ่นให้ชมอีกทีครับ โอ้โหมัวแต่บรรยายอยู่ฮะไม้แรกก็ดึงชวดลงน้ำไปเลยมาลุ้นกันมาลุ้นกันว่ามันโชจะแผงฤทธิ์ไหมครับวันนี้ มาเล็กมันเยอะครับ กระแห่เล็กๆมันเยอะฮะกระมังกระแห่เล็กๆเยอะ โอ้โห เล่นแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ นี่เราอุตส่าห์ไม่จับจีบนะ เราอุตส่าห์ปั้นเม็ดเลยนะวันนี้ เหนียวเหนียวเลยนะ ใจเย็นดิโอ้โห ตายปวดแขนแน่ละมั้งวันนี้ ถ้าแบบนี้นะ ไอ้ มา ดูสิ แต้มแรกจะเป็นปลาอะไร โอ้โหลงไม่ได้จริงๆนะลงเป็นเล่นลงไปเล่นนะปลาเล็กมันเยอะฮะ ยกเดินเลยนะ ยกเดินยังไม่โดนเลย มาลองดูสิ มันเป็นปลาอะไรกันแน่ขอหนึ่งไส้เดือนขอหนึ่งปั้นเม็ด กินนิ่งๆเหรอเอาโดนแล้วนะ โอ้เหมือนจะมีไซส์ด้วยนะวิ่งจุดๆหรือเป็นไง เป็นไงหรือเป็นปลาอะไรเกี่ยวๆแล้วโอ้โห มาแล้วครับแต้มแรกสวยๆเลยนะ โอ้โหแต้มแรกสวยๆครับปลานิลครับปลานิล โอ้โหใสงาม สวยงามสวยงามมาเรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นินไซส์งามๆเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูก่อนกินขอไหน โอ้ยกินปั้นเม็ดกันนะ โอ้ย ไซส์งามเดี๋ยวผมให้ดูไซส์ เดี๋ยวผมให้ดูไซส์นี่ครับนะเนาะ โอ้ไซส์งามครับนี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับนะ แต้มแรกครับนางฟ้า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาแล้วงามๆครับงามๆมันหมานครับมันหมานเกรบ กินปั้นเม็ดครับกินปั้นเม็ด มามา มาลุยต่อ มาลุยต่อครับลุยต่อ โอ้เสียดายจริงๆครับที่ซูมทุ่นไม่เห็นจริงๆครับกล้องมันไม่โฟกัสครับเพราะว่า มันย้อนแสงครับ ตะวันมันอยู่ด้านหน้าแล้วเนี่ย ไหลโอ้โหไหล ไหลแล้วเดินอีกแล้วโอ้โหหมายครับแต้มสองตามมาเต็มติดกระปากระมังน้อยร้อยลัก <laughs> หมายหนึ่งก็ได้หมด เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน จะเอาหรือไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ มันไม่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตกตรงพื้นมีโอกาสอยู่ ไหลปืดปืด ยกแล้วฟางทิ้งยกแล้วฟางทิ้งยังไง โดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วน่าจะเป็นปลานิลแล้วนี่ปลานิลจริงๆครับโอ้ ใส่ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะ นี่ครับนะฮะ นี่ฮะ ใส่ไม่ขี้เหร่นะ3-4 นิ้วมีครับเนี่ย โอ้สนุกสิงานเนี้ย ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะโอ้ย ไม่ นี่ครับแต้มสองครับเป็นปลานิลครับเอาไปเอ้ยไม่ใช่ครับแต้มสาม โดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้ว กินถอนขึ้นมาค่อยๆลุ้นถอนขึ้นทีละข้อทีละข้อ ตักไหมต้องตักไหม เดี๋ยวดูก่อนติดสนิทไหม สนิทไหม สนิทไหมมานี่ใจเย็นๆนี่มานี่ ไหนไหนโอ้โห อ๋อสนิทอยู่นี่ฮะ มาอีกหนึ่งแต้มฮะไล่กันเลยครับแต้มครับ โอ้โห มีแต่ใสงามๆนะ นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับ3 นิ้ว ปลาแดดครับปลาแดดปลาแดด สวยๆนะ ไม่ไหวครับนะเดี๋ยวขอกางร่มสักแป๊บนะร้อนนะ มาครับมาชมอาการทุ่นดูฮะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างขออภัยครับนะ มันไม่ซูมจริงๆครับเพราะว่าท้องฟ้ามันขาวแล้วพื้นน้ำ มาดูอาการทุ่นนะนี่ครับผมตั้งสูงๆอย่างนี้เลยนะ มีโอกาสไหมไม้นี้ อย่าถึงพื้นอยู่ครับ เล่นอยู่เล่นอยู่ ตอกนี้โดนดิโดนดิโดนอะไร นี่นะครับต้องอย่างนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่เป็นปลานิลนะ โอ้โห ปลาฝาเขานะเกี่ยวสีข้างมาเลย แสดงว่ามันเข้าอยู่นะ เนี่ยปลาฝาว ฝาวธรรมชาติเราก็เก็บครับ นี่สายงามอยู่ แดดเดียวได้แดดเดียว นี่ ไป ใส่เดือนนี้ยังไม่เป็นผลเลยนะที่ได้มามีแต่ เหยื่อบรรโจทั้งนั้นนะ <laughs> มา โอ้ย คือมิดเถอะล่ะ หนุนน้อยขึ้นมา กินอย่างนี้มีโอกาสถ้ากินอย่างนี้มีโอกาสน่าจะใช่เนี่ยน่าจะใช่นะ โอ้โหไซส์ดิ ไซส์งามนะ เต็มปากครับมิดกินไส้เดือน โอ้ยเต็มปากเลย ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ไซส์ดูดิ ไซส์สินะดูไซส์สิ โอ้โหไซส์นะ ไซส์ดีจริงๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูไซส์นะ ดูไซส์ดิครับ ไซส์สวยๆอยู่นะเนี่ยเทียบกับฝ่ามือก็นี่ครับ ก็ 4-5 นิ้วแหละ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะ ไป มา สนุกสินี่ก็สนุกสิมา ไป มา อุ้ยลึกไปหน่อยอะ ไม่หน่อยอะลึกไปเยอะเลย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย อุ้ย ไม่ยอมขึ้นเลยนะ <laughs> มาอีกหนึ่งแต้มครับ กระมังน้อยร้อยลักมาอีกหนึ่งแต้ม เก็บก็เก็บไปก่อน ไป ยังไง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  ถอนขึ้นมายังไง โอ้โห <laughs> ยังอะไรนี่โอ้ยตะเพียนน้อย ตะเพียนน้อยร้อยเล่มเฟียนก็มา ตะเพียนน้อยเก็บไปก่อนตะเพียนน้อย ไป มา ฝูงต่อไปก็ เข้ามาใหม่ ใช้เวลารอ มา ดูที่จะผ่านมาอีกไหม มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ไหลอย่างเงี้ยโอ้โหกำมังอีกแล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ ทอดกรอบ กินกับตำส้มก็แซ่บอยู่นะกระมังไซส์เนี่ย เอ้ย นี่ ลึกไปหน่อย ขึ้นมาดีกว่าขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมามันก็ลากลงไปอีก กระมัง น่าจะหมด เอาติดเฉย เอาดูที่น่ะ ยกขึ้นมาติดเฉยดูดิโอ้โหมา ตอนนี้มาอีกหนึ่งแต้ม ยกเฉยๆนะ คิดว่าเหยื่อหมดไปแล้ว <laughs> มา ใส่แดดเดียวแต่ก็เป็นปลานิลนะ ไป ทำไมถึงดูเงียบๆมาดูสิ โดนดิอะไรเนี่ย ตะเพียนน้อยร้อยเล่มเฟียนนี้เองนึกว่าใคร ไหลอย่างนี้โดนแล้วอะไรเนี่ยโอ้โห มังน้อยร้อยรักนะ โดนแล้วโดนแล้วอะไรนะโอ้ยกำมัง ขยับสายขึ้นมาหน่อย ขยับสายขึ้นมาหน่อยก็โอเคอยู่นะ เอา แม่ยกเฉยๆก็ติดนะจะมาฟุกอะไรขนาดนั้น นอนกินเลยเหรอเธอ กินอย่างนี้ กระมังเหรอโอ้โหกินอย่างนี้ เอ้าโดนนี่ โอ้กระมังอ่ะ เอ้าหลุดไปซะแล้ว <laughs> มิดสิมิดสิมิดสิพี่มังมาเป็นฝูงเลยทีนี้ มา พี่มังก็พี่มัง เก็บก่อนเก็บก่อน ใช่แน่ มังแน่อย่างเงี้ย เฮ้ยยิ่งตกยิ่งขยับใส <laughs> ยิ่งเล็กลงเล็กลง นี่ไม่เอาปล่อยไป ไลฟ์สไตล์อะไรอะไรอะไรดึงกระชากไปเงี้ยอะไร อย่าพาหลุดเฟรมดิอย่าพาหลุดเฟรมอะไรไม่รู้มาแล้วโดนแล้วอ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพาหลุดเฟรมแล้วมา โอ้มีไซมีไซมีไซ มีไซอยู่มีไซอยู่ มีไซอยู่มีไซอยู่ มีไซอยู่เต็มปากไหม สนิทไหม สนิทไหม สนิทอยู่นะ สนิทไหม สนิทไหม โอ้ยเต็มปากอยู่ครับนี่ฮะ ใสงามเลยครับตัวนี้ครับโอ้โหไฟจะมา ใสดีนะ โอ้ยนี่ฮะ หายไปพักใหญ่ครับไฟจะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหลุดน้ำไปเลย อดแดก เฮ้ย เอาไหม <laughs> ตกน้ำไปแล้วครับเรียบร้อย หมดแต่จะโถกล้อง มา ใหม่มาใหม่เริ่มเข้ามาแล้วเหรอ เริ่มกลับมาแล้วเหรอ สุดท้ายไป จะมีตัวไหมเม็ดสุดท้ายมาดูกัน ไหลจมโดนเนี่ยโดนครับ มา ในสุดท้ายก็ยังโดนตัวอยู่นะเป็นปลากระมังนะ เอาละครับมา พอแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมผลงานปลารวมครับ ผมขอเวลาเก็บอุปกรณ์สักแป๊บนึงครับ ไปเดี๋ยวสรุปผลงานปลารวมให้ชมครับ เอาละครับนะก็ หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับสำหรับผลงานวันนี้นะครับนะเนี่ยมาดู ปลารวมครับ ใช้เวลาตกไปก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับนะ พอแดดร้อนครับไม่เอาครับ ปลาเล็กเข้ากวนครับ ช่วงเช้าปลากินดีอยู่ครับ มาดูผลงานปลารวมวันนี้นี่ครับ โอ้ ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับ ไอ้ฮะโอ้โหเนี่ย ปลานิลก็ไซส์งามๆอยู่ครับเนี่ยนะ ได้ ปลานิลมา4แต้มครับ5แต้มครับ ไซส์โตๆ3แต้ม ผมให้ดูไซส์เดี๋ยวผมให้ดูไซส์จะหลุดมือผมไหมเนี่ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน นี่ฮะผลงานให้นะ ไซส์งามๆกับนี่ครับเหยื่อตกปลาบรรโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูง ฝากผลงานไว้ด้วยครับเหยื่อตกปลาบรรโจครับหาซื้อได้ สั่งซื้อเหยื่อทาง Facebook นะครับ เข้าไปที่ เหยื่อตกปลาบรรโจสั่งซื้อได้ครับ ทักไป inbox ครับนะ เนี่ยปลานิล1แต้มงามๆใหญ่ๆ เนี่ยใส่รองลงมา4นิ้ว กับผลงานวันนี้ถือว่า โอเคครับนะพอได้ทอดนะ ปลาเล็กผมก็จะเก็บไปหมดฮะทีแรกก็ว่าจะปล่อยฮะ ก็เดี๋ยวเอาไปทอดดีกว่าครับเพราะว่าทำกับข้าวได้ครับนะ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากถึงนานาที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง POK Fishing ฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอให้นาทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับนะจะไปที่ไหนค่อยว่ากันอีกทีครับไป ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อตกปลาบรรโจ